รู้ไหมครับว่า ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความผันผวนสูง หากวันหนึ่งเกิดสถานการณ์ที่เสี่ยหนู อนุทินชาญวีรกูล ต้องก้าวขึ้นมาเผชิญหน้ากับอดีตประธานาธิบดีผู้เกรียงไกรอย่างโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้นำประเทศคู่เจรจา อะไรจะเกิดขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การพบปะของนักการเมืองทั่วไป แต่มันคือการปะทะกันของสองขั้วความคิด ที่มีรากฐานมาจากโลกธุรกิจเหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อเจ้าพ่อ deal maker ผู้คร่ำหวอดในวงการก่อสร้างและการเมืองไทย ต้องมางัดข้อกับเจ้าพ่อ Art of the Deal จากฝั่งอเมริกา ในสมรภูมิการเมืองโลกที่กำลังบีบคั้นให้ชาติขนาดกลางอย่างเราต้องเลือกข้าง ผ่านประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดอย่างการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ สวัสดีครับ พวกผมช่องงงแต่จริง วันนี้จะพาทุกท่านไปถอดรหัสวิเคราะห์สถานการณ์สมมุติที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและชั้นเชิง เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุกกระดานใหญ่ระดับโลก เรื่องราวนี้อาจจะฟังดูงงๆในตอนแรก แต่ถ้ามองให้ลึกถึงแก่นแล้ว นี่คือความจริงของกลไกการต่อรองที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ ลองวิเคราะห์ภาพตามนะครับ หากโดนัลด์ทรัมป์
หวนคืนสู่อำนาจ หรือแม้แต่อิทธิพลของแนวคิด America First หรืออเมริกาต้องมาก่อน ยังคงครอบงำนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอยู่ แก่นแท้ของแนวคิดนี้คือ การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แบบต่างตอบแทน ทรัมป์มองพันธมิตรไม่ใช่แค่เพื่อน แต่คือลูกค้าหรือหุ้นส่วนที่ต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ความสัมพันธ์ทางความมั่นคงจึงมักถูกผูกโยงเข้ากับดุลการค้าอย่างแยกไม่ออก กลยุทธ์ที่ทรัมป์มักใช้บีบประเทศพันธมิตรในเอเชียคือ การกดดันให้จัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ราคาสูงลิ่ว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือ เอฟ สามสิบห้า เพื่อแลกกับการที่สหรัฐจะยอมคงสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร จี เอส พี หรือไม่ขึ้นบัญชีดำทางการค้า ที่นี้คำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจคือ ถ้าผู้นำไทยคือคุณอนุทิน ซึ่งมีพื้นเพมาจากภาคธุรกิจก่อสร้างระดับหมื่นล้าน เขาจะรับมือกับดีลยักษ์ที่มาพร้อมคำขู่กรรโชกทางเศรษฐกิจแบบนี้อย่างไร จุดแข็งเชิงวิเคราะห์ที่หลายคนอาจมองข้าม คือ ดี เอ็น เอ ความเป็นนักธุรกิจของคุณอนุทินครับ การที่เขาไม่ใช่ข้าราชการประจำหรือนักการทูตตามขนบทำให้เขามองวิกฤตการกดดันเป็นโอกาสในการต่อรอง
คุณอนุทินมีความเข้าใจในเรื่องต้นทุน กำไร และจุดคุ้มทุน break even point เป็นอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้น ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเขาที่เป็นนักบิน ผู้ขับเครื่องบินส่วนตัว ย่อมสร้างจุดเชื่อมโยงทางจิตวิทยา psychological rapport กับทรัมป์ได้ไม่ยาก เพราะทั้งคู่พูดภาษาเดียวกัน ภาษาของคนที่ควบคุมเครื่องจักรกล และความเสี่ยงบนน่านฟ้า การสนทนาจึงอาจเริ่มจากเรื่องเครื่องบิน ก่อนจะวกเข้าสู่เรื่องผลประโยชน์ชาติได้อย่างแนบเนียน ในมิติของการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ หากทรัมป์พยายามยัดเยียดขายฝูงบินรบใหม่ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีมูลค่ามหาศาล คุณอนุทินน่าจะงัดกลยุทธ์ การทูตเชิงพาณิชย์ Business Diplomacy มาใช้แบบเต็มสูบครับ แทนที่จะมองว่าเป็นการจ่ายเงินซื้อของ ฝ่ายไทยอาจพลิกเกมด้วยนโยบาย Offset Policy หรือข้อตกลงต่างตอบแทนที่เข้มข้น กล่าวคือ ถ้าไทยยอมควักกระเป๋าจ่ายงบประมาณแผ่นดินมหาศาล สหรัฐต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่จับต้องได้กลับมา ข้อแลกเปลี่ยนที่ว่านี้อาจไม่ใช่แค่ส่วนลด แต่คือการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อให้ไทยสามารถซ่อมบำรุง หรือผลิตชิ้นส่วนบางอย่างได้เองในประเทศ
ซึ่งเป็นการวางรากฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ หรือการบีบให้สหรัฐต้องเปิดตลาดรับซื้อสินค้าเกษตรจากไทย ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ข้าว หรือผลไม้ ในปริมาณที่สมน้ำสมเนื้อ เพื่อชดเชยดุลการค้าที่เสียไปจากการซื้ออาวุธ นี่คือวิธีคิดแบบ win-win ที่นักธุรกิจระดับสูงเขาทำกัน แต่ความลึกล้ำของเกมนี้ยังไม่จบแค่นั้นครับ สิ่งที่อาจทำให้ฝ่ายอเมริกาต้องกุมขมับ คือศิลปะการเล่นเกมถ่วงดุลอำนาจครับ ต้องไม่ลืมว่าคุณอนุทินและเครือข่ายธุรกิจของเขา มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับฝั่งจีนมาอย่างยาวนาน ดังที่เราเห็นบทบาทของเขาในช่วงวิกฤตโรคระบาด การดีลวัคซีน หรือโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานรถไฟความเร็วสูง ดังนั้นหากทรัมป์กดดันหนักข้อเกินไป หรือเสนอราคาที่ไม่สมเหตุสมผล คุณอนุทินอาจหยิบไพ่จีนขึ้นมาวางบนโต๊ะเจรจาได้ทันที อาจจะเป็นการเปรยถึงความเป็นไปได้ในการจัดหาเรือดำน้ำหรือระบบอาวุธจากฝั่งตะวันออกที่มีราคาถูกกว่า และเงื่อนไขผ่อนปรนกว่า การส่งสัญญาณว่า ไทยมีทางเลือกอื่นเสมอ diversification of suppliers คือกลยุทธ์การจัดซื้อจัดจ้างขั้นพื้นฐาน ที่จะทำให้ผู้ขายอย่างอเมริกา ต้องยอมลดราวาศอก และกลับมาเสนอเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับเรา ภาพรวมของการรับมือทรัมป์ในยุคคุณอนุทิน จึงไม่ใช่การปฏิเสธแบบแข็งกร้าวที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง แต่คือศิลปะการต่อรองจนหยดสุดท้าย hard bargaining เพื่อให้กองทัพไทยได้ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ในขณะที่สถานะทางการคลังของประเทศไม่บอบช้ำ และที่สำคัญที่สุด คือการรักษาจุดยืนแบบไม่เลือกข้าง แต่เลือกผลประโยชน์สูงสุดของชาติเป็นที่ตั้ง นี่คือการพลิกวิกฤตจากการถูกมหาอำนาจคุกคาม ให้กลายเป็นโอกาสในการยกระดับกองทัพและเศรษฐกิจไทยไปพร้อมๆกัน บทสรุป สรุปแล้วครับ การรับมือกับโดนัลด์ทรัมป์ในสไตล์ของคุณอนุทินชาญวีรกูล น่าจะเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่เปลี่ยนจากห้องประชุมคณะรัฐมนตรี ให้กลายเป็นห้องเจรจาธุรกิจ ที่เน้นผลลัพธ์แบบดีลมากกว่าการรบครับ มันคือการใช้ไหวพริบ ความเขี้ยว และ connection แบบนักธุรกิจ มาสยบความเกรี้ยวกราดของเจ้าพ่ออสังหาจากนิวยอร์ก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ลองวิเคราะห์กันดูว่า ถ้าสองเจ้าพ่อ
แห่งวงการธุรกิจและการเมืองต้องมานั่งโต๊ะเจรจาเรื่องซื้อขายอาวุธกันจริง ๆ ใครจะเป็นฝ่ายปิดดีลได้เหนือชั้นกว่ากัน หรือไทยเราจะได้กำไรหรือขาดทุนจากแมตช์หยุดโลกนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เต็มที่เลยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ที่เจาะลึก และอาจจะดูงงๆ แต่คือเรื่องจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง งงแต่จริงไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ